กลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลตำรวจ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อมีอาการปอดอักเสบ ซึ่งส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวของทรวงอก และการขยายตัวของปอดลดน้อยลง ซึ่งเมื่อผู้ป่วยเริ่มมีร่างกายพร้อมสำหรับการฟื้นฟูแล้ว ไม่มีไข้ ไม่มีหอบเหนื่อย สามารถออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของทรวงอก และการขยายตัวของปอด โดยสามารถทำควบคู่ร่วมกับการฝึกการหายใจได้อีกด้วย การออกกำลังกายนี้จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ เช่น ภาวะปอดแฟบ แต่ยังต้องระวังด้วยนะครับ หนึ่ง การออกกำลังกายแต่ละท่าไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบ ครั้ง สอง ไม่ควรกั้นหายใจขณะออกกำลังกาย เพราะอาจทำให้เกิดอาการเหนื่อยมากขึ้น หรือมีอาการเวียนศีรษะและหน้ามืดได้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมท่าออกกำลังกายกันได้เลยครับ
ท่าที่หนึ่ง จัดท่านั่งให้สบาย ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ให้ถึงระดับศีรษะ พร้อมกับหายใจเข้าลึก จากนั้นวางแขนลงพร้อมกับหายใจออกช้าๆจนสุด ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สอง จัดท่านั่งให้สบาย กางแขนทั้งสองไปด้านข้าง พร้อมกับหายใจเข้าลึก จากนั้นวางแขนลงพร้อมกับหายใจออกช้าๆจนสุด ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สาม จัดท่านั่งให้สบาย ไขว้แขนทั้งสองข้างด้านหน้าลำตัว ยกและกางแขนออกลักษณะคล้ายรูปตัว วี พร้อมกับหายใจเข้าลึก จากนั้นวางและหุบแขนให้อยู่ในท่าเริ่มต้น พร้อมกับหายใจออกช้าๆจนสุด ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สี่ จัดท่านั่งให้สบาย มือทั้งสองข้างประสานกัน หมุนลำตัวลงไปทางด้านข้าง พร้อมกับหายใจออกช้าๆจนสุด จากนั้นยกแขนพร้อมหมุนลำตัวกลับขึ้นไปด้านตรงข้าม พร้อมกับหายใจเข้าลึก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง และทำอีกด้านเช่นเดียวกัน ท่าที่ห้า จัดท่านั่งให้สบาย กางแขนและเอียงลำตัวไปด้านข้าง พร้อมกับหายใจเข้าลึก จากนั้นเอียงลำตัวกลับมาในท่าเริ่มต้น พร้อมกับหายใจออกช้าๆจนสุด ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง และทำอีกด้านเช่นเดียวกัน
เพียงเท่านี้เราก็สามารถฝึกหายใจและออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูการทำงานของปอดได้ง่ายๆด้วยตนเองแล้วนะครับ อย่าลืมเว้นระยะห่าง ล้างมือ ใส่แมสกันด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัดกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจ